โครงการคนละครึ่งกำลังจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมเลย เพราะรัฐบาลเขาปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ทั้งหมด ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาดูกันแบบหมดเปลือกเลยครับว่าใครจะได้อะไร แล้วต้องทำยังไงกันบ้าง เอาละครับคำถามที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอยากรู้ก็คือ โครงการล่อใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างจากของเดิมยังไงกันแน่ แล้วใครล่ะคือกลุ่มเป้าหมาย แล้วสิทธิประโยชน์ที่จะได้เนี่ยมันจะคุ้มค่าแค่ไหนกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ตั้งแต่ภาพรวมของโครงการใหม่ สิทธิ์ของแต่ละกลุ่มเป็นยังไง เรื่องการลงทะเบียนต้องทำอะไรบ้าง ไทม์ไลน์สำคัญสำคัญ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยครับ ภาพรวมของโครงการใหม่นี้ก็คือ รัฐบาลเขาตั้งใจนำโครงการนี้กลับมาอีกครั้ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนี่แหละครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของโครงการรอบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้สิทธิ์เหมือนกันหมดอีกต่อไปแล้ว แต่จะมีการแบ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ออกเป็น สาม กลุ่มที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ แล้ว สาม กลุ่มที่ว่าเนี่ยมีใครกันบ้าง แล้วแต่ละกลุ่มจะได้อะไร มาดูกันแบบละเอียดละเอียดเลยครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือกลุ่มที่ใช้บัตรประชาชนรับเงินช่วยเหลือจากรัฐเป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองครับ อ่ะ ตรงนี้ต้องขอย้ำกันชัดๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนกัน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราพูดถึงกันตอนนี้เนี่ยหมายถึงสิทธิ์ที่ผูกอยู่กับบัตรประชาชนนะครับ ไม่ใช่บัตรแข็งรุ่นเก่าที่เลิกใช้ไปแล้ว สำหรับกลุ่มนี้นะครับ สิทธิประโยชน์ก็คือจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษเข้ามาอีก เจ็ดร้อย บาท โอนเข้าให้ครั้งเดียวเลย ซึ่งจะทำให้ในเดือนแรกของโครงการเนี่ยจะมีวงเงินไว้ใช้จ่ายรวมเป็น พัน บาทพอดีครับ ต่อกันที่กลุ่มที่สองครับ กลุ่มนี้ก็คือประชาชนทั่วไปที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีที่ผ่านมาครับ กลุ่มนี้จะได้สิทธิ์ในรูปแบบคนละครึ่งแบบที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ คือรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจ่ายเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยคาดว่าจะมีวงเงินรวมให้ประมาณ พัน บาทตลอดทั้งโครงการครับ และมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปเหมือนกันเลย แต่จะเป็นกลุ่มที่ได้ยื่นภาษีเงินได้ในปีที่ผ่านมานั่นเอง โอ้โห จุดที่น่าสนใจมากๆของกลุ่มนี้ก็คือ จะได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่ารัฐจะช่วยจ่ายให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวทำให้เราเนี่ยจ่ายเองแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถือเป็นสัดส่วนที่ได้เปรียบกว่าทุกกลุ่มเลยครับ อ่ะ เรามาสรุปให้เห็นภาพง่ายๆกันอีกทีนะครับ กลุ่มแรกกลุ่มบัตรสวัสดิการ จะได้เงินเพิ่มให้อัตโนมัติเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ส่วนประชาชนทั่วไปอีก สอง กลุ่มต้องลงทะเบียนนะครับ แต่ความแตกต่างจะอยู่ที่สัดส่วนที่รัฐช่วยจ่ายให้ อย่างที่เห็นเลยครับ โอเค พอรู้แล้วว่าเราอยู่กลุ่มไหนคำถามต่อมาก็คือ แล้วต้องทำยังไงต่อล่ะ มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เรื่องการลงทะเบียนนี่ง่ายมากเลยครับ สรุปสั้นๆ คือกลุ่มที่ หนึ่ง ไม่ต้องทำอะไรเลย รอรับเงินอย่างเดียวครับ ส่วนกลุ่มที่ สอง และ สาม ที่เป็นประชาชนทั่วไปจะต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นะครับ สำหรับกลุ่มที่ สอง และ สาม ที่ต้องลงทะเบียนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดณตอนนี้เลยก็คือ ใจเย็นๆครับ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ต้องรอการประกาศช่องทางลงทะเบียนอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อันนี้สำคัญมากเพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เหมือนเดิมครับ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้จะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ มาดูไทม์ไลน์ที่คาดการณ์กันไว้ดีกว่าครับว่ามีวันไหนที่เราต้องจำบ้าง ไทม์ไลน์สำคัญเลยนะครับ คือวันที่ หนึ่ง ตุลาคมจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ และคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้จริงๆเนี่ยก็คือช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ย้ำอีกครั้งนะครับว่า หนึ่ง ตุลาคือวันลงทะเบียนเท่านั้นยังใช้เงินไม่ได้นะครับ เอาล่ะครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโครงการคนละครึ่ง แต่ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีอีกหนึ่งมาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลที่ต้องพูดถึงเหมือนกัน เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยเฉพาะเลยครับ เป็นการอัปเดตความคืบหน้าของเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิต หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นแหละครับ ซึ่งหลายคนยังรอคอยกันอยู่ ทั้งในส่วนของนาปรังและนาปีเลย สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังแล้วยังไม่ได้รับเงินนะครับ ทางธกสจะโอนเงินเก็บตกรอบสุดท้ายให้ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ ส่วนรอบนาปีสำหรับท่านที่ยังรออยู่ จะมีกำหนดโอนในทุกวันที่ สาม และวันที่ สิบแปด ของเดือนถัดๆไปครับ และทั้งหมดนั้นก็คือภาพรวมของมาตรการช่วยเหลือชุดล่าสุดจากทางรัฐบาลนะครับ ทั้งโครงการคนละครึ่งในรูปแบบใหม่ ที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น และความชัดเจนเรื่องเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่เรานำมาฝากกันครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามกันต่อก็คือ การใช้มาตรการแบบกำหนดเป้าหมายที่แตกต่างกันในแต่ละกลุ่มแบบนี้ มันจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมได้ดีแค่ไหน ในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามผลกันต่อไปครับ